สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีครับ ดอทคอม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนำเอาโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์มาแสดงไว้ในหน้า Start ข้างๆปุ่มเปิดปิดนะครับ หรือว่าปุ่ม Power นั่นเองนะครับ ใน Windows 11 นะครับ เมื่อเราคลิกปุ่ม Start ขึ้นมานะครับในหน้า Start นี่นะครับ ก็จะมีด้านล่างนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้งานระบบครับก็คือชื่อของเรานั่นแหละครับ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power ซึ่งเราเอาไว้สำหรับ restart เปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ แต่ว่าใน Windows 11 เราสามารถนำโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์มาไว้ข้างๆปุ่มนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นทางลัดให้เข้าไปสู่หน้านั้นๆได้โดยรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะครับ อันดับแรกให้คลิกขวาที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็คลิกที่ Personalize นะครับ เมื่อเปิดหน้า Personalization เข้ามาให้เลื่อนลงมาที่คำสั่ง Start คลิกเข้ามาที่คำสั่ง Start นะครับ ส่วนนี้นะครับ มาดูที่โฟลเดอร์นะครับ คลิกที่โฟลเดอร์ ก็จะมีโฟลเดอร์เหล่านี้นะครับ ที่เราสามารถนำมาวางไว้ข้างๆปุ่มนี้ได้นะครับ สมมติว่าผมจะเอาโฟลเดอร์ Music นะครับ มาวางไว้ ผมก็จะเปิดเลย คลิก คลิกให้สถานะเป็น on นะครับ เป็นปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะเรามาดูนะครับ นี่ก็จะมีไอคอนสัญลักษณ์ของโฟลเดอร์ Music นะครับ เมื่อเอาเมาส์มาชี้ก็จะมีคำว่า Music นะครับอ่าเอามาอีกสักอันนึงเอาโฟลเดอร์ไหนดีโฟลเดอร์ Picture นะครับอ่า Picture เมื่อคลิกปุ่ม Start ขึ้นมาก็จะเห็นสัญลักษณ์ปุ่ม Picture ลองคลิกเข้าไปดูนะครับผมคลิก Picture ปุ๊บอ่าก็จะเปิดโฟลเดอร์ Picture เข้ามานะครับ ถ้าผมคลิกที่ไอคอน Music นะครับ ก็จะเปิดโฟลเดอร์ Music ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่าเรามาดู Personal Folder เป็นยังไงครับอ่าลองคลิกดูนะครับ ก็จะเปิดเข้ามาที่ Drive C Folder User แล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อของผู้ใช้ของเรานั่นเองครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น D ครับ เพราะฉะนั้นตรง Personal Folder เนี่ยนะครับ ก็จะเปิดเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อของผมในโฟลเดอร์ User ใน Drive C นั่นเอง ก็เป็นการเพิ่มทางลัดนะครับ เป็นการเพิ่มทางลัดไปยังโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชม หลายๆท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ